ก็สวัสดีครับ ก็ตีกราฟเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับ SNPH นะครับ หรือ Synopsys นะครับ ก็ให้บริการเขียนโปรแกรมนะเขียนซอฟต์แวร์นะครับ เพื่อให้มัน match กับเซมิคอนดักเตอร์นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างนะครับ โครงสร้างนะครับ ก็จะมี EMA SMC RTM นะครับ แค่ 3 ตัวเท่านั้นนะครับ มาดูส่วนของ EMA นะครับ ถ้าเป็น EMA นะครับ ระดับ Major Major จะวัดตั้งแต่ swing low ที่ราคาประมาณ 100 นะครับ แล้วก็ราคา all time high อยู่ที่ 624 นะครับ ซึ่งถ้าราคาที่มันอยู่ตรงกลางมันก็คือ 50%นั่นแหละนะครับ ดูราคานะครับ ราคาที่เขาลดลงนะครับ 50%อยู่ที่ประมาณ 365 นั่นเอง ถ้าลดราคาลงอีกนะ ลดจาก 100 บาท ลด 60 บาทนะจะเหลือที่ประมาณ 300 เหรียญต่อหุ้นนะครับ จะย่อถึงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าหุ้นนี้เป็นที่ต้องการของลูกค้ามากๆนะครับ เรามาดูนะครับ กราฟตอนนี้ย่ออยู่ที่ 50%แต่เป็นระดับ minor นะครับ ระดับ minor ตรงนี้นะครับ ไปดูว่า minor แบบไหนนะ แบบนี้นะเราจะเห็นราคาที่ 50% นะครับ ถ้าเราขยับเข้าไปดูใน time frame day นะครับ time frame day เนาะเอาแค่สวิงเดียวนะครับ ค่อนข้างยากนะตัวนี้จะเป็น base major หรือ base ขนาดใหญ่ใน time frame week นะครับแล้วเรามาดูในตัวที่เป็น base ย่อยหรือ base minor ซึ่งอยู่ใน swing นี้นะครับ ก็จะเกิดเป็น rally base rally ขึ้นไปแบบนี้นะครับ ซึ่งกราฟมันลงมาที่โซนที่เป็น base minor นะครับ ที่ราคา 50% นะครับ นะห้ามสับสนนะครับ 50% minor คือสวิงนี้นะครับ ถ้าสวิงใหญ่นะครับ 50% major อยู่ 365 อยู่โซนนี้นั่นเอง ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้ากราฟมันวิ่งลงมาเนี่ยชัดเจนเราจะเจอแนวรับที่แข็งแรงมากๆนะครับ ถ้าไม่เด้งไปก่อนนะครับ ถ้าไม่เด้งไปก่อน ถ้าเราดูในแท่งเทียนเนี่ยมีโอกาสที่จะเด้งไปก่อนเพราะว่าแท่งเทียนปิดเขียวเป็น PA buy ด้วยซ้ำพฤติกรรมแท่งเทียนดูนะ โซนที่เขาลงมาเป็น PA sell นะ sell continue นั่นแหละนะครับมาลงมาอันนี้ลงจริงนะครับ อันนี้ลงไม่จริงลงหลอกนะครับขึ้นเพราะว่าอะไรโซนราคามันอยู่ในโซนเส้น100 time frame week นั่นเองนะครับ ถ้าเราดูใน H4 นะกราฟมันวิ่งลงมาเรื่อยๆเลยอย่างที่เป็น demand นะครับ demand เส้น100 200หรือ demand ใน time frame H4 ตัวนี้นะครับเอาไม่อยู่มาเรื่อยลงมาเรื่อยนะแสดงว่าโอเคละโอ้โหผ่านมาหลายด่านมากเลยอย่าง time frame day นะครับผ่านนะ โอ้โหลงมาใหญ่เลยทั้งที่รักษาระดับที่เส้น100 200แต่กลับทะลุลงมานั่นหมายความว่าโอเคละราคานี้ถูกแน่นอนก็สามารถตัดลงนะครับตัดเส้น100 200ลงมาชนเส้น100 time frame week นั่นเองนะครับ ดังนั้นเราดูแท่งเทียนไม่ได้เราต้องดูแนวรับนะครับมันเป็นรับสำคัญไหมอะไรเงี้ยรับมันแข็งแรงไหมนะครับแล้วก็ราคามันถูกด้วยหรือเปล่าไม่ใช่ว่าราคามันอยู่ตรงนี้ เช่นเส้นร้อยอยู่ตรงนี้100 time frame week อยู่ตรงนี้ถามว่ามันใกล้ไหมล่ะมันใกล้กันแสดงว่าราคามันแพงอยู่ใช่ไหมใช่ถูกต้องแพงอยู่นะครับ ถ้าลงมาโซนที่เป็น 61.8 minor หรือใกล้กับ50 major นี่จะสวยงามมากๆนะครับสวยงามยังไงไปดูถ้าเราเข้าไปดูใน base major นะครับเราจะเห็น กราฟ sideway เอาตัวนี้ก่อนนะครับเอาตัวนี้ มันใช้เวลานานนะครับนะใช้เวลานานมากแต่ละสัปดาห์เลยนะครับ แต่ถ้าลงมาเนี่ยมันน่าซื้อมากๆเพราะอะไรดูสวิงนะครับ สวิง high low นะครับ สามารถ ขึ้นไปแบบนี้ได้ นะครับแสดงว่าราคาคงค้างตรงนี้มันเยอะนะครับเพราะอะไรมัน break lower high นะครับอันนี้มันก็ต้องลงมาแบบนี้ กราฟมันต้องลงมาแบบนี้อยู่แล้วนะครับเพราะอะไรชนแนวต้านและลงชนแนวต้านและลงแต่ปรากฏว่าตัวนี้มันขึ้นพอขึ้นแสดงว่าราคาคงค้างต้องเป็น2เท่านะราคา buy 2เท่าของราคา sell นะดังนั้นเวลาที่กราฟมันย้อนลงมาเนี่ยแน่นอนแหละต้องมี พฤติกรรมที่จะขึ้นไปต่อนะขึ้นไปต่อนั่นเองนะครับ อันนี้คือพฤติกรรม นะแล้วกราฟในอนาคตที่วิ่งลงมานะกราฟในอนาคตที่วิ่งลงมานะต้องมาชนแนวรับโซนนี้ด้วยเช่นกันนะครับ โอเคเนาะ ถ้าเราได้ราคานี้นะครับแน่นอนถ้ากราฟมันลงมาเราต้องใส่ราคานี้เพิ่มเติมนั่นเองนะครับโอเคก็จบเท่านี้นะครับสำหรับ Synopsis นะครับ โอเคมาดู CRUS กันนะครับจะวิ่ง low high low นะ high higher high นะครับ ประมาณนี้ ตัวนี้เวลาเขาย่อลงมาเขาย่อลงมาที่ 61.8 เราจะใช้ loop ในอดีตนะครับ ไปตัดสินใจในอนาคต แต่สวิงนี้มีความสำคัญมากๆสวิงนี้นะเราจะมองตรงนี้ก่อน ถ้าลงมานะ ถ้ากราฟมันลงมาแบบนี้ ไม่ขึ้นก็ลงขึ้นไปแบบนี้นะครับ ผมจะมองไปแบบนี้เนาะ แต่ก็จะใส่ราคาไม้แรกอยู่ส่วนนี้แหละ ถ้าลงมานะครับ ถ้าขึ้นไปก็ปล่อยแค่นั้นเองนะครับ ถ้าราคามันยังแพงอยู่ มันเป็นหุ้นเล็กด้วยนะครับ หุ้นเล็กเนี่ยต้องอาศัยราคาที่ถูกบ้างนะครับถึงจะไป แต่มีศักยภาพนะหุ้นเล็กนะครับ หุ้นเล็กกลางใหญ่มีศักยภาพและไม่มีศักยภาพเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าหุ้นใหญ่จะมีศักยภาพอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูหุ้น FSLR หรือ First Solar กันจากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ Swing Low นะครับส่งทำ high นะครับ Higher Low นะครับส่งทำ high นะ Higher Low ส่งทำ high on ทำ high เลย high ที่สูงที่สุดนะครับตอนนี้เราจะมาดู Swing นะครับจะวิ่ง Higher Low นะครับส่งกราฟขึ้นไปทำ high ได้ ดังนั้นเราจะวัด Fibo นะครับปิดผมวัดให้ดูกันนะวัดปุ๊บเราจะย่อลงมาถึงเท่าไหร่61.8 เด้งขึ้นละคราวนี้แท่งเทียนยังไม่ปิดแดงนะครับเราก็เลยว่าโอเคถ้าไม่รอโซนนี้ก็คงต้องด้านล่างเลยนะครับโซนที่เขาทำแนวต้านเล็กๆแนวต้าน minor นะครับ และขาสองนี่แหละหรือตัว W นั่นแหละสามารถ break out ไปได้ break out high Lower high หรือ high ที่ต่ำกว่าระดับ minor นะครับ คือ break out ขึ้นไปได้เนี่ยราคาอยู่ตรงนี้ จะย่อมาตัวนี้หรือจะย่อมาตัวนี้นะครับ ต้อง พึ่งพาตัวเองละว่าจะอ่านแรงกราฟได้ขาดแค่ไหนนั่นเองนะครับโอเค ถ้าเป็นผมก็จะไม้แรกไม้สองประมาณนี้นะครับสำหรับเพชรล่า เรามาดูบ้าง High Higher High Low กำลังจะทำ Higher Low หรือ Low ที่สูงกว่า Low นี้นะครับ สวิงนะครับ ตั้งแต่ Low ทำ High นะ ก็จะประกอบไปด้วย Rally Base Rally กราฟวิ่งลงมาหา base ละ นะ base นี่ซ้อน base นะ base base วิ่งมาลง base นี้นะครับแล้วดันราคาขึ้นแน่นอนละเราจะไม่ซื้อต่อ เราจะไปซื้อตัวนี้ เพราะแท่งเทียนวิปิดแท่งแดงนะครับซื้อตัวนี้กับตัวนี้ถ้าทะลุลงมานะครับ กราฟเกิดการ CHoCH ตั้งแต่ตรงนี้นะครับทำไมถึงเรียกว่า CHoCH เพราะว่า swing high low เนี่ยดันกราฟขึ้นไป breakout ได้เห็นไหมตรงนี้ breakout lower high ได้นะครับซึ่งปกติเราต้องขึ้นมาแค่นี้ลง แต่ปรากฏว่าขึ้นพักขึ้นจนทะลุ lower high นะครับโอเคเลยเรียกว่า CHoCH นั่นเอง CHoCH minor นะ CHoCH เล็กไม่ใช่ CHoCH ใหญ่ ถ้าเรา CHoCH ใหญ่ก็คงไม่ได้ราคาต้นน้ำนะครับ โอเคก็จบ Google นะครับสวัสดีครับ